คุณ
โอ้
อยู่ไสล่ะ
อยู่ในบ้านขนม
ว้าย
แม่กับนอนอยู่นี่
<laughs> เขาว่าสิไปยิงปลาตรงที่เขาตกปลานิลกันน่ะเอาอีกบ่ปลาสิมาเฮ็ดผสมน่ะ
เอ้าคุณจะพาเขาไปตกอีกเหรอ
บ่เพื่อเห็นฝูงปลานิลคือเก่าสิได้ยิงมาให้สนุกว่า
เอาเอาเอาตัวใหญ่ๆมาโลดเด้อ
จัดไปจัดไป สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ครัวปลาแดกมื้อนี้ก็พาพี่น้องมา เลาะยิงปลาอยู่เขื่อนห้วยพุงอีกคือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้ตั้งใจเข้ามาหมายที่ตกปลานิลปลานิลน้อยรอบที่แล้วก็ไม่บ้านแล้วครับพี่น้องนี่ เห็นปลานิลน้อยเขาดีเพียมี มีปลาใหญ่เข้ามานานนี่ครับพี่น้องนี่ ผมว่าสิขึ้น จอบที่เทิงพุ่นเทิงโกกบกบกพุ่น ไปลุยกันครับพี่น้อง โอ้ บ่ได้ยิงปลากะได้เมื่อยแล้วครับพี่น้อง เมื่อยน้ำขึ้นกกไม้นี่ล่ะ สภาพอากาศมันนี่ก็ ครึมๆบ่มีแดดคือเก่านะครับพี่น้อง มาเดี๋ยวนั่งซ่อมมึงปลาน้ำกันดีกว่าครับพี่น้อง ถ้าบ่มีปลาเข้ามาก็จังย้ายไปทางใหม่มา ปักไล่ครับพี่น้อง อยู่จังได ออกมาจากข้างในพุ่นครับพี่น้องกำลังสิหนี โอ้ย จังหวะบ่ได้ครับพี่น้อง กูเสียดายเสียดาย มันอยู่ข้างในนี่อยู่แล้วครับพี่น้อง ผมละซ้อมแต่ข้างนอกพี่ เพิ่นบัด ออกมาจากข้างในพุ่น โอ้ย ย่านไปเลยอยู่ครับพี่น้อง โอ้ยเสียดายครับ ข้าเหลียวเบิ่งแต่ข้างนอก หมอละอยู่ข้างในนี่อยู่แล้ว อืม เดี๋ยวซ้อมมึงไหมซ้อมมึงไหม เพียตัวไม่เข้ามาครับพี่น้อง ไอช่อนเข้ามาครับพี่น้อง เด้อใต้น้ำลึกๆพุ่น เมียน โดนบ่น่าจะโดนครับพี่น้อง น่าจะโดนน่าจะโดน อืมเอาไว้ก่อน พลาดบักไล่แล้วเอาไอ้ช่อนไว้ก่อน มา อืม อืม ลูกดอกปัก ลูกดอกปักดิน มา เด้อ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เพียบ่ได้หยัง ได้ไอ้ช่อนก็ยังดี นี่ ฮี โอ้ หอยติ่งเดียวครับพี่น้อง เกือบบ่ได้กิน <laughs> ดีที่ยังหมานอยู่ เอาพลาดบักไล่แล้วก็ยังได้ยิงปลาปลาคออยู่ดอกครับพี่น้องมาเดี๋ยวนั่งซ้อมมึงบักไล่กันต่อครับพี่น้องเพียเพิ่นเข้ามาอีก ใหญ่ไม้ครับพี่น้อง บักไล่เข้ามาเทีเดียวแล้วก็มิดซีเลยหน้านี้ว่าต้องจอบดนครับพี่น้องถ้าเป็นช่วงหน้าน้ำขึ้นนี่ จอบอยู่ประมาณสามสิบนาทีถ้าปลาพวกเขาก็ใหญ่หาหมองใหม่เลยไป ปลานิลครับพี่น้อง โดนบ่อู้บ่โดนบ่อู้โดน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 ครับพี่น้อง อืม มาจอๆแล้วครับพี่น้อง อุ้ย ของแล้วครับพี่น้องของใกล้ๆนี่พ่อมอุ้ย น่าจะเป็นลูกแล้วครับพี่น้องตัวนี้เดี๋ยวเด้อ เด้อว่ามันถือคักอยู่ละ นี่ เขามาจังเด้ มาเห็นแล้วมัน <laughs> อู้ตื่นเต้นเลยครับพี่น้อง เห็นตอนนั้นมาทอดพี่แล้วครับพี่น้อง ระยะเผาเก็ดเลย เดี๋ยวนะผมว่าสิ ตีน้ำแห้ง ผมว่าสิบ่อยากต้องน้ำครับพี่น้องเขาก็ขึ้นมาเห็นเพิ่นโหลด โอ้ โอ้เป็นกึดจังถึกบินบินนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ลงไปข้างล่างดีกว่าครับพี่น้อง โอ้ย สิดึงขึ้นมาเลยย่านหลุดโอ้ถือบินบินอีหลีไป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 ลงไปข้างล่างเลยครับพี่น้อง อุ้ยน้ำเลิกกี่ตัวนี้ เดี๋ยวว่าสิเอาไม้เท้าเอานะครับพี่น้อง ว่าสิบ่อยากต้องน้ำบัดได้ต้องน้ำอยู่ดี โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ได้บ่ เอาเอาก็ได้แล้วครับพี่น้อง อืม ขึ้นมาขึ้นมา บ่จะต้องน้ำหลาย ย่านปลาบ่เขา อืม โอ้ โห ผีเด้อครับพี่น้องตัวนี้ ผมว่าน่าจะสองโลขึ้นละสองโลนิดๆเด้อ มาหมานของใหญ่อีกแล้วครับพี่น้อง มาเดี๋ยวผมขอเก็บปลาก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวขึ้นจอบเบิ่งอีกจะเข้าว่าปลาเขาบ่ไป เอาปลาขึ้นเรือแล้วก็ ว่าสิกลับเลยแหละครับพี่น้องบาทนี้ สองตัวนี่ก็กินบ่เบิดดอก ปลาครับพี่น้องเอาปลาไปอ้างไว้บ้านผมดีกว่าไป คุณ วันนี้หมานปลานิลใหญ่ อุ้ยนักนักนักเอาตาสั่งมาสั่งให้เบิ่งเนี่ย อือ <laughs> เฮ็ดหยังกันนี่
กินไก่
เออ
โอ้ตัวเบ้อเร่อเลยสามโลเลยนะเนี่ย
อุ้ยบ่ถึงดอก <laughs> ประมาณสองโลล่ะคือสั่งบ่ทันละสั่งบ่ทันละ สั่งหมดถุงนั่นล่ะ
<laughs>
อีกตัวหนึ่งมันตัวน้อยๆนึงบ่กี่ขีดดอกหูย
นั่น
วอดสามโลอีหลี <laughs> ปาดเอาสั่งแต่สั่งได้วางดีๆเบิ่งก่อน
ดีแล้วนี่
โอ้ ว่ามันสองโลบ่แม่นตัวนี้สามโลเกือบสองขีดครับพี่น้องคุณน่ะ สามโลเกือบสองขีดปลาคอน่ะน่าสิสองสามขีดนึงดอก
เฮ้ย แบบนี้แหละที่อยากได้ทำส้ม
เนาะ ไหวไหวอีหยังเสียสมอีกแล้วแล้วปลานิดหน่อยนี่
อุ้ยปลานิลนั้นทำแดดเดียวแล้วตัวมันน้อยโพดเนื้อมันน้อยโพด
ว้ายว่าสิหนึ่งกินซั่นดอก
เอ้าคุณก็นึ่งปลาช่อนตัว
โอ้ยปลาช่อนกินดูแล้วอยากกินอันใดปลานิลนั่นเด้
อุ้ยงั้นคุณก็เอาหัวตัวเพราะว่าเขาเอาแต่ตัวมาทำส้ม
เออจังซั่นก็ได้ตัดหัวหนึ่งให้แล้วสินะ <laughs> เอาจัดไปจัดไปเดี๋ยวถ่ายกินข้าวแลงนำกันก่อนเด้อครับพี่น้อง ปลานี่เพิ่นเอาตอนเดียวเด้อครับพี่น้อง <laughs> ย่านย่านมันบ่เป็น <laughs> เดี๋ยวสิเสียดายปลาก็เลยปาดเอาแค่เบี่ยงเดียว อันนี้แช่น้ำเข้ามาแล้วมันบ่นี่
อืม
อันนี้น้ำเข้ามาบ่นี่ มันคือบ่ข้น
ใช่
นี่ ตอนเดียวนี่น้อยนะครับพี่น้องก็บ่น้อยหรอกว่าปลาตั้งสามโลเนาะ อันนี้จังใดนี่
อื มคลุกเกลือคลุกขยำเครื่องก่อน
ขยับเครื่องก่อน
อืม
<laughs> ผงชูรสเด้ใส่แล้วบ่
ยัง
อ้าวใส่ผงชูรสพร้อมครับพี่น้องรอบนี้โอ้ยใส่ผงชูรสหลายแท้
มันจะได้อร่อยอร่อย
ก็
ก็ต้องลองดู
<laughs> ปลานี่ต้องนวดคือจั่งไอ้ปลาดูบ่
ไม่
บ่บ่นวดปลาบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเละ
บ่
นวดเครื่องนวดเครื่องแล้วก็เอาโบกโบกเลย
อ๋อ <laughs> ทำเนี่ย
เออ
โอ้มันง่ายแท้
ดูมาจาก Google
<laughs> มาง่ายบ่ง่ายปาดเพิ่นเฮ็ดเป็นผู้เดียวนะเฮ็ดยามใดเฮ็ดบ่เป็นส้มจักเที่ยลองเบิ่งบาดนี้สิเป็นจั่งใดสิเป็นส้มหรือว่าสิเป็นสิเป็นปลาส้มหรือสิเป็นปลาเน่าถ้าแม่นถ้าแม่นเฮ็ดแล้วแซ่บนี่หรือว่าเป็นส้มนี่รอบหน้านี่ย้านแม่นไอ้เป็นส้มทั้งโตอยู่ครับพี่น้องปลานิล <laughs> ปลานิลใหญ่ว้าปลาโดก็แซ่บอยู่เด้เนาะ
อืม
อืมแซ่บอยู่มันแฮ่งมันบ่ได้เข้าที่ถ้าเฮ็ดอีกรอบนึงรับรองว่าแซ่บแท้แซ่บเลยบ่แซ่บแปลกๆพร้อม <laughs>
เอากล่องมาให้ใส่แน่
จั่งใดสิใส่อับนี่บ่
อืม
เบ้ยเพิ่นสิใส่อับว่าซั่นครับพี่น้องส่ำนั้นบ่นวดส่ำนั้นบ่
ซ้ำ เออก็บวกบวกปัวปัว
ส่ำนี้เลย
ใช่
โอ้ยมาง่ายแท้บัดนี้ส้มเฮา
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ยัดยัดท้องมันไว้
แต่ว่ามันสิเป็นง่ายคือจั่งตอนเฮ็ดบ่เด้อส่ำนี้น่ะ
อืมซ้ำนี่
เว้ย
แล้วก็รอสามวัน
มันสิเป็นส้มญ้อนบ่ถิ้มไว้สามมื้อ
อืม
<laughs> โอ้เอาแล้วเด้อบาดนี้
เอ้า Google บอกมาเนาะ
<laughs> เอาเดี๋ยวอีกสามมื้อพุ่นล่ะครับพี่น้องจั่งมาเบิ่งนำกันว่าสิเป็นส้มหรือว่าสิเป็นอิหยังปลาสุกหรือบ่พุ่นว่ามันสิสุกแล้วเด้สี่สิบนาทีแล้วปานนี้
<laughs>
ใส่เบิ่งปลากันนะว่ามันสิสุกแล้วล่ะครับพี่น้องปลาก็ได้อื้อหืออู้สุกแล้วเนาะมันขีบมันไอ้นี่แล้วตามันก็
เอออันนี้มันแย่แล้ว
เออมายกมาเลย ขาดบ่ได้ต้องเป็น เจล โอ้ <laughs> หัวบักใหญ่เลยบาดนี้มาเด้อมาเด้อมาเด้อครับพี่น้องบาดนี้แซ่บๆน้ำกันเด้อบาดนี้หนึ่งหัวปลา หัวปลานิลโอ้
อุ้ยพุงใหญ่เลยทีนี้
ย <laughs> เบิ่งหัวโลดหืมกินเบิดบ่แล้วนี่สองคนนี่ ได้พักได้แต่คาเด้อ หาแต่คาได้กับกะหล่ำนี่ล่ะ
ว้าวกินตรงไหนกันดี
เอามา มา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 ครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน พี่เด้อกินกับแจ่วคือเก่า
อ่ะชิม
โอ้ย
มันจะจกได้ไหมล่ะ
โอ้ฮ้อนฮ้อน
อ่า
ฮ้อนก็บ่บอก อืม สุดยอดมักแซ่บคัก
หมัก
หวานจ่อยๆใส่ดิบเขาอืม กี่คน
หมักนัวหรือเปล่า
เอาไผ่มันดอกดิบเขา อืม ลุยเลยลุยเลยลุยเลย อืม ปอด โอ้ฮ้อนฮ้อน พี่ครับพี่น้อง อืม บ่ฮ้อนเลยปรุงใหม่ๆ
กินบ่ได้ฮ้อน
อืม สุดยอด หวานจ่อยๆ โอ้มีแนวฮ้อน อันละมองแซ่บ อืม
อืมมองไม่เห็น นี่เว้ย
ส่วนที่เหลือเก็บไว้กินมื้อหลัง ส่วนเดียวกินได้ สามสี่มื้อเนาะ
อืม
ไว้สามมื้อสี่มื้อเป็นอาทิตย์พุ่นละ เดี๋ยวก็ปาดแกงใส่หน่อไม้ส้มอีก ข่าหัวใหญ่ๆครับพี่น้อง ข่าบ้านข่าปลูกเอง
อืมเหรอ
เนี่ย อุ้ยเบิ่งหัวข่านี่ครับพี่น้อง อือหือ บ่มีหมูตี มักมักหนึ่งปลา เปิดแซ่บอยู่นี่ล่ะเพิ่นน่ะปุ้ยเบิ่งไอ้เครื่องเพิ่นเนี่ยเพิ่นมักใส่ อ่ะ อ้าว
รอบนี้หมักจืดไปบ่ฮึ
อืมเฮ้ย ครับแล้ว เพราะมันอย่างเรียกเพิ่นอยากให้ย่องว่าแซ่บ ว่ามักเฮ็ดไปจริงๆแล้วยังย่องให้ย่องว่าแซ่บ แซ่บเลยล่ะ อืม ก็คักแต่ว่าหนังมันนะ
มันมันไง
มันเงียบๆเลยไหม
อืมเนี่ย
สุด ยอด คือว่ามันแซ่บ
อืม
อืม อืม
ร้อน
มันเป็นมันในปากเลย อืม สุด ตัวใหญ่มันแสบจังซี่นี่เอง <laughs> สามโลไปแล้วเนาะ ปลาค่อนสั่งแล้วครับพี่น้อง ปลาค่อน ขีดก็กลัว ขีดหาพอดีละตัวนี้สามโลเป๊ะๆเลย ฮ่องๆ ได้ปลาใหญ่เหรอปลาคอ ปลาคอบอกกินเลย เก็บไปกินมื้อหลังคือเก่า
อืมเกือบหล่น
สุดยอด บ่มีหม่องตีคือเก่าครับพี่น้องแซ่บ ปลาสด
หอมกลิ่นปลานิลเนาะ
หวานจ่อยๆปลาสด ที่
หวานและก็มัน
ที่ยอมกินนี่ว่ามันอย่างนี้คือมันห่อนอยู่ มันลงมาได้ได้ เดี๋ยวให้มันเย็นก่อน
นี่ไงมันเย็นแล้วเนี่ย
อ๋อ
อืม แต่ว่ามันมันเงียบเงียบ
ย่านว่าญาติกินน่ะล่ะ อืม อืม ครับ อืมทุกอย่าง สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้ก่อนละครับพี่น้อง อีกสามมื้อจังมาเบิ่งสมยังก็
ต้มปลานิลเน่า <laughs>
สมไปกินน้ำกัน ว่าสิเป็นหรือสิเน่า ปะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้อง <laughs> เอาทีเดียวเว้ยแซ่บ